สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะทำโจทย์เลขาคณิตกันหนึ่งข้อ นะโดยใช้แนวคิดนะแม่โจน่าเดินหน้าหมูเด้งเดินตาม ก็เป็นการทำงานทีละขั้นทีละตอนนะจะมีภาพ แล้วก็ให้นักเรียนฝึกเติมเหตุผลทางด้านคณิตศาสตร์กัน นักเรียนม.ต้นใช้สามเหลี่ยมคล้าย นักเรียนม.ปลายนะหรือม.ต้นที่รู้จักตรีโกณมิติก็ ใช้ตรีโกณมิติอาจจะดู นะความสัมพันธ์ได้เร็วขึ้น กำหนดให้ A B C เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากมี A เป็นมุมฉาก เอ ซี ยาวเจ็ดเซนติเมตร เอ บี ยาวสิบเอ็ดเซนติเมตรนะโจทย์ปัญหา เซเว่น อีเลฟเว่น นะแต่ตอนนี้มาอยู่ใน Playlist แม่โจน่าเดินหน้าหมูเด้งเดินตาม D E F G เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส จงหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเขียว นะแล้วก็ถ้าเป็นข้อสอบนะครูผู้สอนก็สามารถหาเพิ่มเติมได้ว่าพื้นที่สีเหลืองคืออะไร พื้นที่สีชมพูคืออะไรพื้นที่สีฟ้าคืออะไรก็ไปเลือกใช้การตามความเหมาะสม แม่โจหน้าเดินหน้าหมูเด้งเดินตามนะจะมีแต่ภาพประกอบนะคำอธิบายให้นักเรียนเติมเหตุผลกันนะ ในภาพนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะมีมุมแอลฟาตัวนี้แอลฟาทำไมตัวนี้แอลฟาด้วย นะก็เพราะว่าเส้นนี้ขนานกับเส้นนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันนะมุมในด้านคู่ขนาน ตัวนี้เบต้านะทำไมแอลฟาบวกเบต้าเป็นเก้าสิบองศา ก็เพราะว่ามุมนี้มุมฉากมุมเส้นตรงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะนี่แอลฟานี่ก็ต้องเบต้า ตัวนี้เบต้าตัวนี้ก็ต้องแอลฟา นะ ตัวนี้ก็ต้องเป็นเบต้าสลับกันแบบนี้นะ ภาพต่อไป สามเหลี่ยม เอ ดี จี cos อัลฟา ด้านประชิดมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก เอ ดี ส่วน x สามเหลี่ยม เอ บี ซี นี่อัลฟาเหมือนกัน cos อัลฟาด้านประชิดมุมคือ เอ บี ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ บี ซี เอ บี คือ B ตัวเล็ก บี ซี ก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส สองตัวนี้เท่ากันนะเขียน เอ ดี ในเทอมของ x นะถ้านักเรียนม.ต้นที่ยังไม่ได้เรียนตรีโกณมิติก็มองว่า เอ ดี จี กับ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมคล้ายก็ข้ามมาที่สัดส่วนตัวนี้ได้เลย นะตอนนี้เราได้ เอ ดี มาตัวแล้วนะ ถัดไป สามเหลี่ยมสีฟ้านะ cos เบต้าด้านประชิดมุมคือ x ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ บี ดี ทำนองเดียวกันรูปใหญ่นะ เอ ซี บี cos เบต้าด้านประชิดมุมคือ a ด้านตรงข้ามมุมฉากก็ square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง สองตัวนี้เท่ากัน ได้ บี ดี ในเทอมของ x แล้ว นะถ้าไม่รู้จักฟังก์ชันตรีโกณก็ใช้สามเหลี่ยมคล้ายนะสามเหลี่ยมสีฟ้ากับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมคล้ายก็จะได้สัดส่วนตัวนี้เท่ากันทันที เรารู้ เอ ดี ในเทอมของ x เรารู้นะ บี ดี ในเทอมของ x จับบวกกันได้ b ตัวเล็ก นะ เขียน x ในเทอมของ เอ บี ซี จัดรูปนะก็ถือว่านะรูปแบบนะ พอจะจำได้โดยง่ายนะ เอ บี นะ square root a กำลังสองบวก b กำลังสองก็มองง่ายๆ นะผลคูณของความยาว นะ ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เห็นไหม เอ บี แล้วนี่นี่คือด้านตรงข้ามมุมฉาก x ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ นะผลคูณของทั้งสามด้าน ตัวหารนะ ด้านประกอบมุมฉาก a กำลังสอง b กำลังสองแล้วก็ a คูณ b เห็นไหม x อยู่ในเทอมของ เอ บี ละ พื้นที่สีเขียวคือ x กำลังสอง แล้วก็เอาสูตรตัวนี้มายกกำลังสอง นะตอนนี้ถ้าเราอยากได้พื้นที่สีชมพูสีฟ้า นะ ก็ หาค่าในเทอมของ เอ บี ได้นะหรือไปแยกคิดกรณีรู้จักตัวเลขนะก็ไปเลือกใช้กันนะในที่นี้เน้นที่พื้นที่สีเขียวเพราะว่าหา x ตัวเดียวได้พื้นที่ทันทีเลย นะก็แสดงว่าหาง่ายกว่าสีฟ้าสีชมพูเพราะต้องหาด้านประกอบเห็นไหม ถ้าสามเหลี่ยมสีฟ้าก็ต้องรู้ด้านนี้กับด้านนี้แต่ถ้าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเขียวนั่นน่ะ หา x ตัวเดียวได้คำตอบละ นะโจทย์ปัญหา เซเว่น อีเลฟเว่น นะเมื่อกี้ถ้าเราทำทั้งหมดโดยใช้ตัวเลขก็ได้คำตอบทันทีแหละนะแต่ว่าถ้าเขียนในเทอมของ เอ บี ก็ได้เป็นสูตรทั่วไป A B x ในเทอม A B จับยกกำลังสองนะก็ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเขียว เอานะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ